อย่าเชื่อที่ตาเห็น แอนเฉตัวตนแท้จริงของแอฟ ทักษอรต่างจากในจอสิ้นเชิง เป็นนางเอกร่วมวงการที่สนิทและอายุใกล้เคียงกันสำหรับนางเอกสาวคนสวยแอฟ ทักษอรและผู้จัดคนเก่งอย่างแอน ทองประสม โดยเมื่อวานที่ผ่านมาแอนนั้นได้ไปออกงานอีเวนต์เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องดังอย่างบัวผันฟันยับ ซึ่งแอนนั้นก็ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย พร้อมกับทัพนักแสดงแถวหน้าอีกมากมายเลยล่ะค่ะโดยงานนี้นั้นก็มีนางเอกร่วมช่องมาร่วมแสดงความยินดีด้วยอาทิ แต้ว ณฐพร โบเมลดา เชอรี่ เข็มอัปสร พชร์ อานนท์ หลังจากเสร็จสิ้นอีเวนต์แล้ว แอนนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ โดยก่อนหน้านี้แอนและแอฟนั้นได้เจอกันและมีปาร์ตี้ฉลองวันเกิดกันเล็กน้อย โดยสาวแอนได้เผยว่าพาแอฟไปฉลองวันเกิดมา เราสองคนเริ่มสนิทกันมากขึ้น เพราะต้องแสดงละครเรื่องแค้นด้วยกัน แอนยอมรับว่าคุยแล้วถูกคอกับแอฟแบบสุดๆ ระหว่างที่นั่งคุยและรับประทานอาหารด้วยกันอยู่นั้น จึงได้ทำการสั่งแชมเปญมาดื่มกันเล่นๆ ในตอนแรกจะสั่งเพียงคนละแก้วเท่านั้น แต่แอฟพูดขึ้นมาก่อนเลยว่าสั่งเป็นขวดก็ได้ แอนนั้นก็ยังเผยต่อว่าแอฟนั้นเป็นคนที่ดื่มเก่งมาก แถมยังเป็นฝ่ายปิดจ็อบจนหมดขวดด้วยซ้ำ ในขณะที่แอนเองนั้นไปต่อได้แค่ 3 แก้วเท่านั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้แอนก็เพิ่งรู้ว่าแม่แอฟนั้นลุคดูเรียบร้อยก็ดื่มเป็นเหมือนกัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ